โอ้ยฟังแค่แกเล่ามาแค่เนี้ยฉันก็เดาไม่ออกหรอกนะว่าใครที่ไปกับแกอะ
นั่นน่ะดิทั้งสองคนก็ไม่มีพิรุธอะไรกันเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่แกจำได้นี่นะว่าคืนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบแกและเขาก็ยังบอกกับแกอีกว่าไม่อยากให้แกรู้ไม่ใช่หรอ
อืมก็ใช่อ่ะฉันจำได้
โอ้ยถ้าแบบนั้นเธอจะไปรู้ไหมเนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยากให้เธอรู้อ่ะ
โอ๊ยแล้วไปถึงขั้นนั้นแล้วอ่ะฉันเองก็ต้องรู้ไหมว่าเขาเป็นใครอ่ะฉันก็โสดมานานแล้วนะเว้ยอยากจะมีคู่เหมือนกันนะปะโถ
นี่ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไปกับเธอคืนนั้นดันไม่ใช่คนที่เธอชอบอ่ะเธอจะทำไงล่ะเธอจะไม่เสียใจเหรอมิจังฉันว่าบางทีอ่ะเรื่องบางเรื่องอ่ะปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้นะบางครั้งเราไม่ต้องรับรู้อ่ะมันก็น่าจะรู้สึกดีกว่า
มันก็ใช่แต่ฟีฟ่าจะไม่ให้ฉันรู้เลยเหรอว่าคนที่แอบชอบฉันคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะแถมคืนนั้นอ่ะเขาก็ยังทำแบบนั้นกับฉันอีกอ่ะฉันไม่ได้จะเรียกร้องนะแต่เขาก็ต้องทำตัวแมนๆหน่อยดิวะ
เขาก็บอกอยู่นี่ว่าเขาไม่อยากให้เธอรู้
เอาในเมื่อชอบฉันก็บอกมาเลยดิฉันจะได้รู้ไง
เขาก็คงจะกลัวเธอไม่ชอบเขาละมั้ง
ถ้าไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวฉันก็บอกเองแต่อย่างน้อยอ่ะมาเปิดเผยตัวก่อนเถอะ
โอ๊ยปวดหัวฉันว่าเรื่องเนี้ยเธอต้องตามสืบเองแล้วแหละเขาคงไม่เปิดเผยตัวหรอก
แล้วฉันจะทำไงดีล่ะฟีฟ่า
ก็ระหว่างที่เธออยู่กับสองคนนั้นนะเธอก็ลองพูดคุยดูแล้วก็ดูว่าใครที่มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่จะชอบเธออ่ะก็อาจจะเป็นคนนั้นละมั้งเธอก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะ
เอออืมฉันเข้าใจแล้ว
อืมสู้ๆล่ะ
<laughs> ขอบใจนะ
มิจังรถมาแล้วครับไปไปกันเถอะ
เออแป๊บนึงนะฟีฟ่างั้นเราไปก่อนนะขอบคุณนะเพื่อน
อืมเดินทางปลอดภัยนะทุกคน
บ๊ายบายฟีฟ่า แฟชั่นประเทศไทยกันนะ
โอ้ย อะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ยฉันบอกแล้วใช่ไหมให้นั่งรถไฟทำไมต้องนั่งเรือมาด้วยเนี่ยขับเรือก็ไม่เป็นแถมยังพาเรือมาล่มอีกเนี่ย
ขอโทษนะมิจังฉันก็ขับไปดีนะอยู่ดีมันก็มีคลื่นยักษ์เข้ามาเรือก็เลยล่มเลยอ่ะ
โอ้ยยังดีนะเนี่ยที่มาถึงเกาะจนได้ มีจังกับแกก็ยืนตากแดดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดห้องโรงแรมให้ แกนอนห้องเดียวกับฉันใช่ไหมไอตูน
เออ
เออรอแป๊บเดี๋ยวมาเรียก
นี่เป็นไรไหมอ่ะเป็นไข้แล้วมั้งเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่อยากเป็นไข้ที่นี่เลยอ่ะอยากไปเป็นไข้ที่ชลบุรี
หึเป็นไข้ที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ถ้าเป็นไข้ที่ชลอ่ะเราก็จะได้เป็นคนที่ใช่ไง
ยังจะมีเวลามาเล่นมุกอีก
อ๋อ ก็ไม่อยากให้เธอโกรธฉันนี่นะขอโทษนะที่ทำให้ตกน้ำจอมแจมเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกแต่ขากลับอ่ะขอนั่งรถไฟนะไม่นั่งแล้วเรือ
เอ้ยแต่ขากลับฉันอาจจะเก่งขึ้นแล้วก็ได้นะ
โอ๊ยอย่าเลยไม่เอาถ้าจะขับเรือก็ไปคนเดียวเลยฉันจะนั่งรถไฟไปจริงๆด้วย
โอ้อะไรวะก็ได้ก็ได้ <laughs> นี่มิจังว่าแต่ เธอมาต่างจังหวัดกับผู้ชายสองคนแบบนี้ฟงแฟนๆของเธอจะไม่ด่าเหรอ
หึ นี่กำลังจะหลอกถามเช็คว่าฉันมีแฟนอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
บ้า ไม่ได้จะจงจะเช็คอะไรซะหน่อยฉันแค่อยากจะรู้จริงๆแฟนไม่ด่าเหรอ
ถ้ามีก็คงด่าละมั้ง
งั้นแสดงว่าไม่มี
ไม่ต้องย้ำได้ไหมมันเจ็บนะเว้ยคำเนี้ย
อุ้ยเจ็บเหรอแต่ทำไมเธอพูดคำว่าไม่มีแฟน ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอ่อแม็กเวลพูดอะไรของนาย
พูดจริงนะลองเอามือมาจับหัวใจดูดิตอนเนี้ยมันแทบทะลักออกมาเลยอ่ะ
เออไม่อ่ะ
เธอแค่เพียงคนเดียว
ไปโรงแรมดีกว่า
และจะมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป
ไป
ที่ฉันฝากชีวิตทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน
ต้องเป็นแม็กเวลแน่ๆเลยอ่ะที่แอบชอบเราพูดกับเราซะขนาดนั้นฉันจับได้แล้ว
นี่
เออ
อากาศเย็นนะตอนกลางคืนน่ะเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะ
เออไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันน่ะมีภูมิคุ้มกันความหนาวอยู่แล้ว
อืมมีด้วยเหรอ
<laughs> มีดิฉันเป็นคนขี้ร้อนอ่ะ
อืมดีจริงเลยนะ ฉันต่างหากอะที่เป็นคนขี้หนาวอ่ะ
ถ้าเป็นคนขี้หนาวอ่ะสนใจเอาคนไปเกาะสักคนไหมเล่า เออ
อืมอะไรของเธอเนี่ย
เออฉันจำมาจากใน Google น่ะ
อ๋อ <laughs> ว่าไปว่ามาเห็นเธอแต่งชุดนี้แล้ว ก็น่ารักเหมือนกันเนาะ
เออจริงเหรอ
อืมทุกทีเจอแต่ในห้องวิจัยอ่ะไม่เคยเห็นเธอแต่งตัวอะไรแบบนี้เลยแต่งแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ
เออถ้างั้นต่อไปฉันแต่งไปที่ทำงานทุกวันก็ได้
เอ้ยอย่าเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เอ้า ขืนเธอแต่งแบบนี้ไปที่ทำงานบ่อยๆอ่ะฉันก็ไม่เป็นอันทำงานพอดีคงได้แต่มองเธอละมั้งเนี่ย
เออ จะบ้าเหรอ
<laughs> ป๋าดึกแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาลูกค้าเช้าเลยถ้าไม่พักผ่อนระวังจะ present ไม่รู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวโดนศาสตราจารย์ด่าอีก
อืมเข้าใจแล้ว
เออว่าแต่มิจังมีวิธีดีๆที่ช่วยให้นอนหลับง่ายบ้างไหมอ่ะ
อืมเราเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วสิแต่เราเคยได้ยินมาเหมือนกันนะเขาบอกว่าเวลานอนอ่ะให้ลองนับแกะดูอ่ะมันจะทำให้ง่วงเร็วขึ้นอ่ะ
นับแกะเนี่ยนะ
อืม
เราไม่เคยเห็นภาพแกะจริงๆด้วยดิเปลี่ยนจากภาพแกะกลายเป็นภาพหน้าของมิจังได้ไหม
เออ ฉันว่างั้นนับดาวดีกว่า
อ๋อนับดาวก็ได้
อืมเดี๋ยวฉันช่วยนับนะ
อืม
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่ลาเหลือใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
อืม เออ ทำไม รู้สึกเหมือนวิววิวข้างหลังวะ เหมือนมีคนมามองอยู่เลยอะโอ้ยคิดไปเองแล้วมั้งเรา ไม่มีอะไรหรอก
จ๊ะเอ๋
เอ้ย ผี เฮ้ยฟีฟ่าก็คิดว่าใคร
อะไรจะตกใจอะไรขนาดนั้น
โอ้ยนึกว่าหัวใจฉันจะวายตายไปซะแล้ว
<laughs> บ้าน่ะ
นี่แล้วมาได้ไงกันเนี่ย
ก็เป็นห่วงมิจังไง เราก็เลยใช้พักร้อนของเราที่เหลืออยู่อ่ะ อยู่ตั้ง5 วันเลยนะ เพื่อที่เราจะได้มาอยู่กับมิจังที่นี่อ่ะ
ฮะใช้พักร้อนเพื่อที่จะมาหาเราที่เนี่ยนะ
ก็ถือว่าเรามาเที่ยวทะเลด้วยไง แถมยังได้มาเที่ยวกับมิจังอีก ดีจะตาย
โอ้ย
เอาน่า จริงๆ ฉันก็อยากมาเที่ยวด้วยแหละน่า
<laughs> อืมก็ได้จริงๆฉันก็ดีใจเลยแหละที่ได้มีเธอมาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
<laughs> แล้วสรุปรู้หรือยังว่าระหว่างตูนกับแม็กเวลใครเป็นคนที่ชอบเธอ
ตอนแรกก็คิดว่าแม็กเวลอะแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นตูนด้วยอะ
เอ้าสรุปคืนนั้นมีแค่คนเดียวหรือว่ามีสองคนเนี่ย
มีคนเดียว
<laughs> เอาน่าค่อยๆสืบแล้วกันว่าแต่เช้าเนี้ยว่างไหมอะ
ว่างดิลูกค้าอยู่ดีๆก็มานัดไปช่วงเย็นแล้วอะ
ถ้างั้นเราไปเที่ยวเล่นกันก่อนไหมตอนเช้าเนี้ย
อืมก็ดีนะว่าแต่เราจะไปทำอะไรกันดีอะ
อย่างแรกอะก็ต้อง
เอาแล้วนะหนึ่งสองสามไป let's go
สูงไม่ไหว
สูงอะไรขนาดนี้เอ้ยเสียว
โอ้ยโอ้ยขาฉันสั่นหมดแล้วอะมิจัง
<laughs> สนุกดีเนาะเอาอีกรอบไหม
โอ้ยไม่เอาแล้วฉันว่าเล่นน้ำต่อกันเถอะ
<laughs> อะไรกันอ่ะฟีฟ่าเป็นคนชวนไปเล่นแท้
ก็แค่อยากลองเล่นอะแต่พอได้เล่นแล้วก็ไม่อยากจะเล่นอีกเลยอะ
ๆหืมเห็นหน้าตาโหดๆอ่ะใจมดเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันเป็นผู้หญิงอ่อนหวานนะเว้ย
หรอ
เอ๊ะขอโทษนะครับ
ฮะมีอะไรเหรอคะ
คือว่าเจ๊อะชื่อว่าก้านะ
หืมเป็นเจ๊เหรอเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะถึงหน้าตาเจ๊อะจะหล่อเหมือนนายแบบแต่เจ๊อะชอบกินนายแบบมากกว่าฮะ
เออว่าแต่มีอะไรเหรอคะ
คือว่าเจ๊อะเห็นพวกหนูสองคนน่ะนมใหญ่ดีก็เลยอยากจะมาติดต่ออะ
เอ้ยมองนมด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยแต่งขนาดเนี้ยจะให้มองอะไรมองมือเหรอฮะ
แต่ถึงจะแต่งยังไงอะแต่ก็ไม่ต้องมองเยอะก็ได้มั้ง
โอ้ยไม่ได้หรอกมันใหญ่ขนาดนี้
อ่าว่าแต่จะติดต่ออะไรจะติดต่อไปถ่ายแบบเหรอไม่เอาหรอกนะ
เฮ้ยฉันก็ไม่เอาเหมือนกันแค่ถ่ายรูปเล่นๆอะยังโพสท่าไม่เป็นเลย
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จะมาติดต่อให้ไปถ่ายแบบ
อ้าวแล้วให้ไปทำอะไรอะ
ติดต่อให้เป็นเด็กเสี่ยชัดเอาไหมเสี่ยชัดสายเปย์อะเออเขามาเรียกผัวขาผัวขาเอ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ขอโทษทีนะคะเจ๊ พอดีว่าพวกหนูอ่ะมีเงินพอที่จะเลี้ยงตัวเองค่ะ ไม่อยากเป็นเด็กเสีย ไปได้แล้วไป
เอ้าเด็กเสียชัดเลยนะไม่เอาเหรอ
ไม่เอา ไปแล้วไป ชิวๆเดี๋ยวนมฟาดหน้าเลย
เออโอ้ยไม่เอาไม่เอาเก็บหน้าไปโดนอย่างอื่นฟาด
<laughs> นี่จะเอานมฟาดหน้าเขาจริงๆเหรอ
โอ๊ย จะบ้าเหรอ ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
นี่ไหนๆก็ไหนๆละ มาว่ายน้ำแข่งกันดีไหมเล่า
ได้ ใครแพ้โดนจับนมนะ
ให้สองข้างเลย
1 2